ประกาศนะคะ เดี๋ยวห้องนี้นะครับเดี๋ยวจะแล้วแต่ห้องนี้นะครับ จะปิดในช่วงเวลาตอนเย็นของวันที่นี้นะครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ พรุ่งนี้วันนี้นะครับตอนเวลาหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ห้องนี้จะปิด และจะไม่ให้ใครเข้าอีกเลย จนจนกว่าจะถึงวันเสาร์ที่จะถึงนี้เราจะเปิดใหม่ในวันศุกร์ เวลา สิบหกนาฬิกา ห้องนี้ เริ่มใช้กฎเกณฑ์เปิดตั้งแต่วันที่ เปิดตั้งแต่วันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา คาดว่าน่าจะเป็น สิบหกนาฬิกาสามสิบ จนถึงวันอาทิตย์ ที่ จุดๆและจะปิดวันอาทิตย์วันที่ เวลา ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา หรือเรียกง่ายว่าเปิดเวลา วันวันศุกร์ทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แล้วจะปิดห้องวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือเปิดวันศุกร์ สี่โมงครึ่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบ และปิดวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาตรง ซึ่งเราจะไม่สามารถเข้าห้องนี้ได้ในวันจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองคือเราจะปิดห้องตลอดถาวร ตลอดถาวรห้าวันเต็ม โอเคนะครับ แต่ยังคงเปิดไปก่อนนะครับ อืม ตูเป็นไรวะ ส่วนห้องนี้นะครับเราจะเปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันไหนปิดแน่นอนนะครับเปิดทุกวันนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับเราก็จะเปิดกันทุกวัน นะครับทุกวันตลอดเวลานะครับเพราะว่า วันนี้เราได้เพิ่งทำความสะอาดห้องกันไปนะครับพื้นสะอาดนะครับ เราได้เพิ่งถูพื้นกันไปเนาะ เดี๋ยว เราต้องไปดูนะครับเดี๋ยวจะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราจะมาทำความสะอาดกันต่อนะครับ โอเคนะครับ มันมาทำความสะอาดต่อในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งนะครับ เราจะมาทำความสะอาดห้องต่อมาในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ กี่โมงนะครับ ซึ่งวันไหนไม่รู้แต่ยังไงอาจจะมีการคำนวณนะครับ ซึ่งตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาใกล้หนึ่ง สิบสามสามศูนย์แล้วนะครับ ห้องนี้นะครับจะเปิดทุกวันนะครับ แล้วเราจะขึ้นมาห้องนี้ทุกวัน โดยการขึ้นจะไม่ขึ้นเยอะเกินไป แต่ขึ้นน้อยลง เพราะว่าเขากลับไปแล้ว เขากลับไปแล้วนะครับ เวลาก็เลยก็เริ่มกลับมาสู่สภาวะปกติ แต่ยังใช้กฎเกณฑ์ที่เรายังคงต้องขึ้นมาทุกวันที่ห้องนี้นะ แต่ห้องนู้นน่ะ จะปิดไว้ เราจะไม่ให้ใครเข้านะครับ เราจะไม่ให้ใครเข้านานนะครับ เอาของอะไรไปวางรีบวางให้เลยนะครับ ห้องนี้เปิดทุกวันนะครับ เข้ามาทุกวันนะครับ ห้องนี้เข้ามาทุกวันนะครับ ไม่ปิดแน่นอนนะครับ ห้องนี้จะไม่ปิดแน่นอนนะ จะเปิดทุกวัน ให้เข้ามาตามปกตินะครับ เปิดทุกวันแน่นอนไม่ปิด ห้องไม่ปิดนะครับ ไม่มีวันไหนปิด แต่ห้องนู้นนะจะปิดวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกา เปิดวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบ โอเคว่าปิดนานประมาณกี่วันก็ประมาณประมาณห้าวันพอดี น่าจะเกือบเกือบห้าวันนะครับ ปิดห้องปิดนะครับ เตรียมของอะไรให้พร้อมแล้วกันละนะครับ เตรียมของอะไรก่อนไปแล้วนั่นแหละ ขอบคุณครับ